อยู่ที่ย่านสถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับมาดูการเตรียมงาน ติดตั้งนะครับประแจ เป็นประแจตัวสุดท้ายนะครับที่จะติดตั้งในย่านสถานีหนองชุมทางหนองปลาดุกนะ ติดตั้งประแจเสร็จแล้วครับก็จะวางราง ต่อเนื่องได้เลย วางประแจวางราง ชุดนี้เสร็จนะครับ รางในย่านสถานีหนองปลาดุก ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะ นี่เป็นส่วนของงานโยธาก่อนนะครับ ก็จะมีงานของอารัสัญญาดีครับ รวมถึงงานอาคารและค่าชานชาลาด้วยนะ เนี่ยอยู่นี่ก็เป็นหมอนคอนกรีตนะครับสำหรับใช้บริเวณ ที่ติดตั้งประแจครับ เราจะสังเกตว่ามีความยาวมากกว่าปกตินะ เราต้องรองรับ ช่วงที่เป็นทางแยกครับ ก็เห็นนะครับประแจเบอร์สิบสามนะครับ ทางแยกสายสำหรับแยกสายกาญจนบุรีนะครับประกอบ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะติดเตรียมติดตั้งนะครับ มาแทนรางตรงเดิมที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ ในไม่กี่วันเนี่ยครับ ก็ยกหมอนคอนกรีตชุดนี้มาก่อนนะครับ ก็จะยกรางเข้ามาประกอบ ก็จะประกอบให้เป็น รูปร่างแบบนี้ครับ นี่ครับจะต้องประกอบให้เป็นรูปร่างเนี่ยครับ นี่คือประแจที่ประกอบแล้ว นี่ก็เทนหมอนคอนกรีตช่วงยาวนะครับนี่ครับ จะใช้งานแบบนี้ครับ ของชุดใหม่กำลังยกลงมาอยู่ ยกมาเรียบร้อยนะครับ เตรียมประกอบติดตั้งต่อไปครับ